เปิดตัวแล้ว OnePlus Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกของทาง OnePlus ใช้ชิป Dimensity เก้าพัน พร้อมจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มีชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ล่าสุดทาง OnePlus ก็ได้เปิดตัว OnePlus Pad แท็บเล็ตรุ่นแรกของแบรนด์ โดยแท็บเล็ตรุ่นนี้จัดเต็มทั้งสเปคและดีไซน์ ซึ่งมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว ความละเอียด สองพันแปดร้อย คูณ สองพัน พิกเซล อัตราส่วน เจ็ดต่อห้า รองรับการแสดงผลแบบ สิบ บิต มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity เก้าพัน ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ มีให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง มีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Origin โอ เอส สิบสาม ให้กล้องหลังความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก Wi-Fi ห้า มีบลูทูธ ห้าจุดสาม และพอร์ต ยู เอส บี Type C รองรับอุปกรณ์เสริมอย่างไม่ได้ติดคีย์บอร์ด OnePlus Stylo ให้แบตเตอรี่มาที่ เก้าพันห้าร้อยสิบ มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ทาง OnePlus ยังไม่ได้ประกาศราคาทางการของ OnePlus Pad ออกมานะครับ แต่แท็บเล็ตรุ่นนี้จะพร้อมให้พรีออเดอร์ช่วงเดือนเมษายน และจะจำหน่ายในอินเดีย อเมริกาเหนือ ยุโรป และตะวันออกกลางครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ